ตอนรู้ว่าต้องร้องเพลงพวกนี้ทีแรก เครียดปะ
ไม่เครียดค่ะเพราะรู้อยู่แล้วค่ะว่ามาที่นี่ต้อง
อ๋อมันก็ต้องมีเพลงแบบนี้ใช่ไหมแต่
ไม่ช้าก็เร็วต้องโดน
แต่ตอนที่รู้พี่เครียดเลยอะ
<laughs>
<laughs> มาวิกที่เป็นเพลงนี้เลยเหรอวะ <laughs> ยังไงวะเนี่ยกูทำแต่เพลงแบบกามิกาเซ่อะไรอย่างเงี้ย เจอ เจอแบบจูบเย้ยจันทร์ทำไมงงเลยเหมือนกันนะ อ่าเชิญพี่ลมครับ
อ่าก็ เอ่อตอนนี้เรา work ไปประมาณนึงอยากให้น้องเขาลองคุยกับพี่ก๊อฟในแง่ของเออเขามีอะไรบ้างตอนนี้ให้ให้เห็นไอเดียว่าตอนนี้เขาทำงานไปในแง่ไหน
อื ม
สมมุติว่าตอนนี้ที่อยากให้ทุกคนสมมุติคือ ตอนนี้เราได้เป็นศิลปินแล้ว ตอนนี้เรามาจ้างผู้กำกับ
อืมอืมอืม
ทำเพลงของเรา ซึ่งเพลงตัวนี้แหละ เออเราจะเราจะบอกเขาว่ายังไงว่าเรื่องราวที่เออเพลงนี้มันเป็นยังไงเหรอ
ว่าเพลงนี้มันยังไงเออ
อืมให้ให้พี่ให้พี่เขาฟัง แล้วเขาจะได้คิดออกว่าจะ
สิ่งที่อยากสิ่งที่เรารู้สึกในเพลงอะครับเพราะว่าพอน้องพูดปุ๊บพี่จะได้คิดเป็นซีนให้แบบเอ้ยจูบเย้ยจันทร์ยังไงให้น้องคนหนึงใส่ชุดอวกาศนักบินอวกาศไหมคนหนึงเป็นกระต่ายไหมไปเจอกันบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยนึกออกไหมพี่ได้คิดออกว่าจริงๆแล้ว
เออ ถูกป่ะเพราะเราไม่ได้คิดแบบนี้ถูกป่ะเออ
inner มันคืออะไร อืม
ก็ทำแบบ ไม่ไม่เก่านะครับ
คุยกับพี่เขา
ไม่ไม่เหมือนไม่ยุคเก่า
คือคือความการตีความเราไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นเพลงเก่าก็คือคือเพลงยุคนี้นั่นเองอืม
ครับใช่ครับใช่ครับ อาจจะออกแบบแนวกุ๊กกิ๊กใสๆประมาณนี้ฮะ
อืม
แล้วก็มันเป็นเรื่องของ
เออเรื่องราวแบบสมมติเราไม่เคยรู้จักพี่ไม่รู้จักเพลงนี้มาก่อนเลย
งอน ฮะ ฮะ ก็เหมือนเขางอนอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เราก็หยอกเขา
อืม
ขอหอมแก้ม
อืม
อ่าเป็นเรื่องแบบ
คือแต่แค่งอนไม่ได้โกรธกัน
ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้งอนจริงจัง
รุนแรง
ฮะก็ไม่ได้
ด้วยค่ะไม่ได้งอนจริงจัง
อืมอืม
ฮะอันนี้ก็อยากแกล้งเราก็คือเล่นตัวอย่างนั้นแหละก็ไม่ให้เราหอมเออเราก็พยายามที่จะ
อืม อืม
หอมเขาก็
คือหื่นนั่นเอง
ไม่
ประมาณ
ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณ
อ่า
นะอารมณ์
นั้น
เออเออก็หื่นใช่ไหมเออเออเออ
ประมาณนั้นนิดนึงนิดนึงฮะนิดนึง ก็ตัวผู้ชายก็จะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้นิดๆทะเลนด้วยเป็นคนที่ทะเลนอ่ะ
อ่าแสดงว่ามันก็ต้องมีมุมมีมุมตลกได้มีมุมขำขันกวนๆอย่างนี้ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ ครับ ผู้หญิงอ่ะ
แล้วตัวตัวน้องน้องอะไรเนเน่อะครับ
ค่ะก็แบบว่าก็ จะ
พูดให้รู้เรื่อง
คือในในธงธงในธงในหัวเราเนี่ย เราจะให้เขาหอมแก้มป่ะ ถามถามก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าคือแบบก็แบบเล่นตัวหน่อยใช่ใช่
เล่นตัวคือก็แบบดีดดิ้นไปตามภาษาเด็กสาวอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนอยากแกล้งผมอะไรประมาณนั้นเออ
อ่า
ใช่
อ่าอ่า
เล่น
ใช่
อ่าอ่า
ความน่ารักของ เด็กเนาะ <laughs> ความ
เขาสิบหกเอง
อืม
อ๋อนี่สิบหกอันนี้
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แต่ดูดูจาก body language แล้วเหมือนว่าไอเนี่ยแบบน้องอ่ะน้องแบบว่าวิธีการพูดอะไรอย่างนี้นะเออเออ
อ่ะ
โอเค
อืม เนาะโอเคอันนี้ได้ไอเดียประมาณนั้นอ่ะไป
ได้ครับ ครับ อ่ะโอเค
ค่ะ
สโหนสะเดาจ้า
สอง action
โอ้นวลละออน้องจันเยี่ยมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให
จันไม่มองน้องอายอะไร
้ แต่แค่ใจเห็นน้องยังจ้อง
นั่นเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่ อย่าร้องท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ฮัลโหล
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นน้องยังจ้อง
นั่นเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่ อย่าลองสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ฮัลโหล
ครับโอเค อย่าเพิ่งหลุดก่อนยังไม่สั่งคัดห้ามหลุดลืมอย่าลืมอ่ะแต่ดีมากโอเค โอเคครับมา
อ้าวกินข้าว